นี่หลานชายคนโตพ่อ
โอกาสนี้กระผมขออนุญาตอ่านประวัติร้อยตำรวจโทประชุมเจริญวาที ร้อยตำรวจโทประชุมเจริญวาทีเกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2500 ที่บ้านตะพานหิน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เป็นบุตรของคุณพ่อเปลื้อง คุณแม่ละไมเจริญวาที มีพี่น้องร่วมกัน 7 คนดังนี้ 1. นางสุปราณีเจริญศรีสมคิด 2. นายปรีชาเจริญวาที 3. นางรัตนาเจริญวาที 4. ร้อยตำรวจโทประชุมเจริญวาทีผู้วายชน 5. นางปรานอมตราชื่นก้อง 6. นางสุนันท์เจริญวาที 7. นางวราพรเจริญวาทีเสียชีวิตแล้ว ด้านการศึกษา ร้อยตำรวจโทประชุมเจริญวาที เริ่มศึกษาครั้งแรกที่โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคารจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากนั้นย้ายไปศึกษาต่อที่โรงเรียนชื่นนิยมวิทยาจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากนั้นย้ายไปศึกษาต่อที่โรงเรียนหอวังกรุงเทพมหานครจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และในปีพุทธศักราช 2518 ได้สอบเป็นนักเรียนพลตำรวจที่จังหวัดชลบุรีบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจคอมมานโดที่กองปราบกรุงเทพมหานครเป็นเวลา 20 ปี จากนั้นได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเพื่อดูแลบิดามารดา ในด้านชีวิตครอบครัวได้สมรสกับนางพัชรีเจริญวาที มีบุตรธิดา 3 คนได้แก่ 1. นางสาวสรัญประภัสเจริญวาที ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาด้านการประชาสัมพันธ์และการตลาดให้กับบริษัทดิสตัก เอเทอร์นิ่งจำกัดและเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณาเป็นนักข่าวและนักเขียน 2. นายบัญชาเจริญวาที ประกอบธุรกิจส่วนตัว 3. นายปรณีเจริญวาทีประกอบธุรกิจส่วนตัว ในตำแหน่งราชการท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นร้อยตำรวจโทหัวหน้าชุดสายตรวจดูแลพื้นที่บ้านป่าแดงตำบลหนองพยอมอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรจนเกษียณอายุราชการในปีพุทธศักราช 2560 ในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านเป็นข้าราชการตำรวจที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนและรุ่นพี่รุ่นน้อง หลังจากเกษียณอายุราชการแล้วท่านได้ใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่ายอยู่ที่บ้านพักส่วนตัวและต่อมา เมื่อท่านได้ล้มป่วยลง ภรรยา และลูกๆจึงได้นำท่านไปรักษาที่ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์กรุงเทพมหานคร และในเวลาต่อมา ท่านได้จากไปด้วยอาการสงบ ในวันพฤหัสบดีที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ในเวลา 12:11 น.สิริอายุรวม 68 ปี